สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ Auto World นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับผมและนี่คือบูธแรก BMW ที่เราจะมาเยี่ยมชมกันครับ ด้านหลังของกล้องเนี่ยก็จะมีการจัดบูธภายใต้คอนเซปต์ Iconic Glow ซึ่งเป็น Iconic ตัวใหม่นะครับของ BMW และแน่นอนครับด้านหลังเนี่ยก็มีการใส่ Iconic Glow ไว้ในกระจังหน้าของ BMW ไอ เอ็กซ์ ทู นะครับผมซึ่ง Iconic Glow เนี่ยปกติแล้วเราก็จะได้พบเห็นกันใน Series เซเว่น หรือ Series ไฟว์ นะครับผมและงานนี้นะครับก็บอกเลยว่ารถยนต์แบรนด์ชั้นนำไม่ว่าจะเป็นฝั่งรถยนต์และจักรยานยนต์เนี่ยมีมาให้เลือกเพียบถึง สี่สิบเก้า แบรนด์นะครับผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บูธ BMW ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า บนพื้นที่จัดแสดงกว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร พร้อมรถยนต์ BMW กว่า ยี่สิบแปด รุ่น ใหญ่ที่สุดในกลุ่มรถยนต์ Premium Segment สำหรับไฮไลท์ของ BMW ในปีนี้นะครับ เรามาพร้อมทั้งในด้านของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ และข้อเสนอสุดพิเศษ ให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของรถยนต์ BMW ได้อย่างง่ายดายครับ ในส่วนของรถยนต์ BMW ในปีนี้ทุกท่านจะได้พบกับ BMW ไฟว์ Series ใหม่ ที่วันนี้เรานำเสนอครบทุกระบบขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็น BMW ไฟว์ ทเวนตี้ ดี M Sport Pro เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด BMW ไฟว์ ทเทอร์ตี้ อี M Sport Pro ระบบ Plug-in Hybrid และ BMW ไอ ไฟว์ eDrive สี่สิบ M Sport Inspiring ระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดดเด่นพร้อมกระจังหน้า Iconic Glow พร้อมด้วยสมรรถนะและออปชั่นแบบครบครัน ในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นครับ พร้อมกันนี้นะครับ เรายังได้นำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดอย่าง BMW ไอ เอ็กซ์ ทู xDrive สามสิบ M Sport ที่มีจำกัดเพียง ห้าสิบ คันในประเทศไทย รวมถึงยนตรกรรมไฟฟ้าครบทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น ไอ โฟร์ ไอ ไฟว์ ไอ เอ็กซ์ ทรี ไอ เอ็กซ์ และ ไอ เซเว่น ครับ และสำหรับ BMW M Fan นะครับ ท่านจะได้พบกับขุมพลังตัวแรงอย่าง BMW เอ็กซ์ เอ็ม ห้าสิบ อี BMW เอ็ม ทรี Competition เอ็ม X Drive Touring BMW เอ็ม ทู และอีกมากมายที่บูธของ BMW ในส่วนของข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับรถยนต์หลากหลายรุ่นนั้น เรานำเสนอ BMW ทู Series ด้วยงวดผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BMW ไอ เอ็กซ์ อัปเกรด บี เอส ไอ นานถึง สิบ ปีสำหรับ BMW โฟร์ Series และฟรี BMW Wallbox สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธของ BMW กันนะครับ